ฮัลโหลคุณทีค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ทีอายุเท่าไหร่คะ
สามสิบสองค่ะ
สอง
วันนี้มีอะไรเล่ามาค่ะ
คือกำลังจะแต่งงานวันอาทิตย์นี้อะละค่ะแล้วทีนี้คือมันจะต้องทำ playlist งานแต่งอะค่ะเราไม่ได้จ้างวงดนตรีเนาะ
ครับ
เพราะว่าประหยัดค่าค่าใช้จ่ายช่วงโควิดนี้ด้วยละค่ะแล้วทีนี้คือทีเนี่ยเป็นติ่งเกาหลีมาตั้งแต่มัธยมเลย
ค่ะ ได้
ครับ
ค่ะ
เออแล้วก็ตามภาษาติ่งเกาหลีคือเราจะมีเหมือนแบบ playlist ประจำตัวคือคาดหวังตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วว่างานแต่งฉันฉันจะต้องเปิด
ต้องเป็นเพลง
อ่
เพลงพวกนี้พวกนี้
นี
า
พวกนี้อะไรอย่าง
้
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยที่เป็นภาษาเกาหลี
ภาษา เกาหลี
Perhaps Love
แล้วทีนี้ organize ก็ให้เรา
เออ
list เพลงอะค่ะ
จ้า
เออ
ก็เราก็เอา list เพลงที่เราทำไว้อะให้เปิดให้ว่าที่สามีฟัง
เออ ครับ
อืม
ว่าเออเราจะเปิดเกาหลีขอเพลงเกาหลีนะแล้วเราก็จะสลับสลับกันไปกับเพลงภาษาอังกฤษของเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนเมื่อแบบประมาณเมื่อต้นปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังโอเคแต่พอเหมือนพอใกล้ๆเขาบอกว่าเออ พ่อเขากำชับมาเรื่องเพลงที่จะเปิดในงานนะคะ
ทำไมอะครับ
เขาบอกว่าเพลงเกาหลีมันไม่เหมาะสมกับแขกผู้ใหญ่
เขาคิดว่าเกาหลีคือ sorry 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 ดิกัมมิด
ใน
<laughs>
กัมมิดคือมันก็มีเพลง
ตืดตืด
ไม่ใช่
ซึ้งๆเนาะ
ตืดหรือเปล่าอ่ะ
เราก็ไม่ได้จะเปิด Kill This Love อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะมันก็เหมือนแบบเป็น
โอ้ทัชดาทัชดา
ทาดา
โอ เอสที
มันก็
let's kill
เกาหลีซึ้งๆอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เออแล้วเขารู้ไหมครับว่าเพลงเกาหลีของเรามันคือซึ้งๆนะมันเป็นแบบว่า
ใช่ บอกเลยบอกแล้วค่ะมันเป็นเพลงรักคือตัวตัวตัวแฟนเราก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพลงรักเพลงซึ้งเลย
อ่าแล้ว
ค่ะแต่
อืม
ไง
เหมือนพ่อเขาก็ขอมาเขาอยากได้อารมณ์ประมาณแบบดีจีหรือไบอันแบ็กไนท์แม็กไนท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้า
แบรนด์แม็กไนท์
แบบคลาสสิกใช่
อันนี้งานของพ่อเขาหรืองานของเรานะอันนี้อันนี้งาน
นี่ไง เออใช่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 ไม่
เพราะงานเรางาน
งะ
เอองานเราเนอะ
เรา
<laughs>
เอองานเราแหละอืมมันมัน
ใช่มันงานเราแต่ว่าคือแต่แขกผู้ใหญ่เขาเยอะอะค่ะแขกแบบเป็นท่านสวสสอะไรอย่างเงี้ยมากันเยอะอะค่ะ
เออ อ๋อ
ท่านไม่ต้องมาก็ได้
<laughs>
<laughs> ก็ก็ถ้าเป็นงานเราเราก็ทำนั่นแหละแหละแต่นี่งานทีไง
ใช่
<laughs> แต่เป็น
มัน
เบื่อ
งานกู
เป็นงานงานเรา
สังคมไทยเวลาแต่งงานต้องเชิญท่านนั่นท่านนู่น
มันวุ่นวายอ่ะวุ่นวาย
จริง
ใช่ใช่คือที่แรกอ่ะเราก็คือคุยกันตอนแรกอยากจะจัดงานเล็กๆเราอ่ะกำหนดงานทีแรกใช่ไหมคะคือประมาณร้อยยี่สิบคนเท่านั้น
อืม อืม อืม
แต่เหมือนแบบพอชวนไปชวนมาตอนเนี้ยเราสรุปกันอยู่ที่สองร้อยกว่าคนแล้วด้วย
โนรา
เป็นแบบผู้ใหญ่อะเนาะคือ เราเป็นลูกคนโตกันทั้งคู่อะค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนเป็นงานแรกของครอบครัวทั้งคู่ด้วยอะค่ะ
ครับ
ตัวผู้ใหญ่เขาก็เลยก็ก็เชิญเยอะแต่อันนั้นน่ะไม่ไม่เป็นไรเราก็โอเคทำใจแขกเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเขามาขอเรื่องเพลงอีกเราก็
ตื่นเต้น โอเค
อืม
แบบ เอ้ย
อ่าโอเควันนี้สิ่งที่จะถามก็คือ
ก็คือว่าการเปิดเพลงเกาหลีในงานแต่งงานเนี่ยมันไม่เหมาะสมจริงหรือเปล่าแล้วก็คือถ้าแบบเราอยากจะเปิดจริงๆอ่ะ
อืม
ทำยังไงดี
อืม
คือทีแรกอะคุยกับพวกกลุ่มเพื่อนเจ้าสาวอะค่ะเพราะเราเราก็น้อยๆอะเนาะเขาก็แนะนำมาให้เปิดเหมือนแบบเป็นเพลง
ครับ
instrument นะคะเพลงบรรเลงที่แบบ
อืม
เพลงบรรเลงที่ไม่มีเนื้อร้อง
ไม่มีเนื้อ ใช่ใช่ค่ะเราก็ไปบอกแฟนเราเนาะแฟนเราก็มันมันไม่
อืมอืม อืม
genuine นะคะคือเหมือนแบบมันดูไม่จริงใจเหมือนไม่ได้เตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอยากให้เป็นเพลงที่มันมีเนื้อร้องมีคนร้องอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม อืมอืมอืม
โอเค
ใช่
ถามอีกนิดเดียวเอ่อตัวว่าที่สามีคุณทีเนี่ยเขาอยู่ฝั่งไหนครับเขาโอเคกับการเปิดหรือไม่เปิดครับ
ค่ะ เขาไม่อยากให้เปิด
ไอ้ยา
โอ้ย
ไม่อยากให้เปิดเกาหลีด้วย
แต่แต่แต่เขาก็คือบอกว่าเป็นเพลงเดียวพอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอเคโอเค
เขาได้ฟังบ้างไหมไอ้ playlist ของเราอ่ะเกาหลีที่เพลงเกาหลีที่เราอยากฟังเขาได้ฟังบ้างไหม
เปิดให้เขาฟังค่ะเคยเปิดให้เขาฟังค่ะ
อ่าแล้วเขาว่าไงกับเพลงเหล่านั้น
คือเขาอะโอเคกับการที่เราเป็นติ่งเกาหลีแล้วเขาก็โอเคกับเพลง
ตัวเขาไม่มีปัญหา อืม อืม
แต่ว่าคือเหมือนเขาก็แบบให้ให้เกรงใจแขกผู้ใหญ่ฝั่งพ่อเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ใช่
อืม
ครับ
เขาอะเขากลัวว่าเหมือนแบบผู้ใหญ่ฟังแล้วเพลงภาษาอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
<laughs> นั่นแหละก็มันน้อยมันเป็นแค่อารมณ์นอยอะค่ะเอาจริงๆ
โอเค
เข้าใจเข้าใจ
คือถ้าโทรไม่ติดวีคนี้ก็ทีแรกก็ทำใจอะแต่คือจนถึงวันเนี้ยก็ยังไม่ส่ง list เพลงให้ organize ทีว่าเรายังแบบ เรายังอยากใส่เพลงเกาหลีของเราเข้าไปอยู่อะค่ะ
นี่จังหวัดอะไรอ่ะใช้คำว่าทีอ่ะไม่ส่งให้ organize ทีหาดใหญ่มา
หาดใหญ่ค่ะใช่
อ่ะจบ
โอ้โหนี่รู้เลยเหรอคุณได้ยิน keyword
รู้ไหม
อืมยังไม่ส่งให้ทีอืม
เออเออเอออ่ะถามใครก่อนดีอ่ะ
ถามพี่เผือกก่อนก็ได้ค่ะแต่งงานมาแล้ว
<laughs> โอเคในฐานะที่เคยจัดงานมาแล้วคือพี่อะคิดว่าเออถ้าเป็นพี่นะพี่จะเอออกับผู้ใหญ่ไปก่อนแล้วพอวันงานจริงๆอ่ะถ้าเพลงนั้นมันดังขึ้นมา พี่ว่าไม่มีใครมานั่งฟังหรอกว่า
ใช่เราก็บอก
อืม
เพลงเกาหลีหรือเปล่าเพลงเกาหลีหรือเปล่าไปปิด
กับเขาอย่างนี้แบบ คนเขาคุยกันเขาไม่
ใช
อ่า
เขาไม่ฟังเพลงกัน
่
ใช่ใช่
หรอก
แต่ณวันนี้มันคือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในโลกของของผู้ใหญ่ไง
ใช่
เขาเลยรู้สึก
ใช่ใช่
<coughs> อ่ะไม่เอาไว้ก่อนไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเกาหลีอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้อะเห็นตรงนี้ก็เป็นติ่งเกาหลีกันไม่ไม่เอาอะไม่เอาดีกว่า
<laughs>
โดยที่เขาไม่ได้พยายามจะทำความเข้าใจว่ามันคือเพลงอะไร เราไปถามเขาก่อนมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
อืม
ทีนี้
อ๋อ
ตกลงกับสามีก่อนถ้าสามียื่นข้อเสนอว่าเอาเพลงเดียวก่อนได้ไหมอะเราเลือก the best ของเรามีไหมหนึ่งเพลง
มันเลือกไม่ได้อะพี่สักสักสี่ห้าเพลงอะไรอย่างเงี้ยยังพอได้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ในสี่ห้าเพลงที่เราชอบสุดๆอ่ะมันมี best หนึ่งเพลงที่เราคิดว่านี่คือซาวด์แทร็กในวันงานของเรามีปะ
ก็ก็ก็มีค่ะ
โอเค
ก็ก็ได้อยู่
เป็นเพลงอะไรบอกได้ไหม
แบ่งแบ่งแบ่ง
เฮ้ย เฮ้ยบิ๊กแบงเหรอ
ไม่ <laughs>
โอ้โหทำไมแรง
เป็น
เพลง
ขนาดนั้น
เพลงของซูเปอร์จูเนียร์ค่ะ
เพลงเบา
Marry You
โอเค
อ่า
เลือกใช้ใน moment ที่ สำคัญและสวยงามที่สุด จะเป็น moment ไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะใช้ตอนเปิดตัวบ่าวสาวเดินเข้ามา
ตอนเปิดตัวเป็นเลือกเลือกเพลงไว้แล้วอะค่ะเป็นเพลงที่เขาเคยจีบตอนแรกๆ
จิบหาย
ก็ก็มี
ใช่
story
ถ้าอย่างนั้น เอาสี่ห้าเพลงเกาหลีเนี่ยแทรกเข้าไปตาม playlist อย่าอยู่ติดกัน
เนียนๆไปเนาะ
ใช่แทรกไปเลย
ก็จริง
playlist มันไม่ได้มีแค่สิบหรือสิบห้าเพลงคือถ้าจะเปิดคลอทั้งงานนะมันต้องโอ้โห ยี่สิบสามสิบเพลง
เยอะ
run ไปเรื่อยอะ
อืม
แล้วก็แทรก
ค่ะ
อืม
ไว้
อืม
อืมพี่ว่าไม่มีปัญหาเชื่อพี่ ถ้ามีก็กดกด next กด
อืมไม่น่าฟังหรอกเนาะ
next มันไม่เป็นไรนี่คนที่คุมเครื่องอะ next next เลยเร็วอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่
อื ม
ค่ะ
พี่ว่าแทรกแทรกไม่เป็นไรถ้าถ้าสี่ห้าเพลงไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
โอเค
งั้นพี่ต้นหอมต่อก็ได้ค่ะ
พี่ต้นหอมจ้ะ
ก็ตอนช่วงพิธีการแรกๆเนี่ยนะคะ ที่ท่านจะมอบพวงมาลัยอ่ะ
อืม
อืม
ก็เปิด บีจี
เปิดบีจีไป
อืมอืมอืม
เปิดอะไรไป
เออแบแม็กไน
นะคะ แล้วก็พอหลังจากหมดช่วงท่านแล้วเนี่ย
อืม
ท่านก็จะรับประทานละ
ค่ะ
ท่านประธานละ
ท่านก็ไม่สนละตรงนี้ท่านไม่สนละ
อืมอืม
เราก็เปิดแค่ว่าชนใด
อืม
เผลอๆท่านกลับแล้วด้วยอ่ะ
ไม่มีด ท่านกลับเออท่านกลับก็
อืม
แล้วเปิด
เป็นของเราละเรา
เดี๋ยวเมื่อกี้จะเปิดอะไรนะ
ถ้าท่านไม่กลับเราก็เปิดข้อความชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก จากนั้นเกาหลีขึ้นเลยแบ่งแบ่งแบ่ง คือเกาหลีเนี่ยมันก็คือดนตร
เอาเลยเอาเลยี อ่าใช่ใช่
เข้าใจไหม
ใช่มันเพลง
ใช่ใช่เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาถึงขั้นนี้แล้วแบ่งแบ่งแบ่งแล้วเอาเลย
หรือตอนที่ท่านจะมอบพวงมาลัยแบ่งแบ่งแบ่ง
บูมบายาใส่ท่านอย่างเงี้ยเหรอตู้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 เหรอ
ก็อย่างที่เผือกล่ะค่ะสอดแทรกเข้าไปค่ะไม่ยอมนี่มันคืองานแต่งงานของเรา
อืม
แต่ให้รับปากไปก่อนว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
เหมือนไม่มีปัญหา
อืมได้
แต่พอไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยหักดิบเลย
อืม
ก็แทรกแทรกไปอะเนาะ
อืม แทรกแทรก
เขาจะทำอะไรเราได้
แล้วถ้าเขาทักเพลงอะไรบอกเติ้งลี่จินค่ะ คุณพ่อ
ต้องรีบมีค่ะคุณแม่ขอมาแต่ว่าเป็นงานยกน้ำชาตอนกลางวัน
มีแล้วค่ะขอโทษค่ะขอโทษเขายุคนั้นแหละเติ้งลี่จินน่ะ
เทียนมี มี เออก็ก็อย่างที่เพื่อบอกสอดแทรกไปสุดท้ายมันคือ
อืม
ค่ะ
งานของเรา
อืม
อืมอ่ะมา
อืม
เหลือพี่หอมอีกไหม
โอเคพี่ลูกกอล์ฟต่อก็ได้ค่ะ
คือจริงๆ after party เรามีไหมคะ
เออช่วงโควิดอะค่ะมันเลยไม่ไม่ได้จัด
ไม่น่าอืมอืม ไม่ได้จัด
อ่าทำให้นี่ไงเราก็ต้องต้องพิมพ์ต้องบอกนิดนึงพอดีคุณผู้ชมพิมพ์มาเยอะเนาะว่า
ให้ไปใส่ after
ใช่แต่พอโควิดด้วยอะไรเงี้ยจริงๆพี่หอมพี่เผือกก็แนะนำไปค่อนข้างครบแล้วพี่
หรือไม่เราเราเอาอาหารเกาหลีเข้ามาให้รู้สึกว่าเป็นธีมเกาหลี มัน
ไม่คือคือคือพี่
ทำจัดงานปีเกาหลี
แล้วแล้วคือเราไม่ได้เปิดเพลงเองอันนี้เป็นของร้านอาหารเกาหลีที่มา
เสิร์ฟกิมจิอ่ะ
<laughs> คือจริงๆพี่พี่อวยพรนี่หว่า
อืม
เนาะเพราะว่าจริงๆพี่ว่าพี่หอมพี่เผือกก็พูดไปเยอะแล้วแล้วก็คุยกับแฟนว่าอ่าโอเคก็นั่นแหละ
ค่ะ
อืม
มันก็ให้มีบ้าง
ค่ะ
ก็ตามนั้นอืม
ก็ได้แต่ว่า งานแต่งอย่างที่เรารู้กันเนาะยิ่งถ้าเป็นแบบว่าหัดหัดย้ายอะเนาะมันไม่มันไม่ใช่งาน
ค่ะคนต่างจังหวัดอะค่ะ
มันไม่ใช่งานของเราพะนั้น
อืม
เออแต่งตัดจัดให้พ่อแม่
เข้าใจไหม มันไม่ใช่งานของเรานึกออกไหม
อืม
คือมันไม่ใช่งานของเราอะคืออย่างเดียวที่หนูสามารถพูดได้กันเลยรู้ไหมฮ่าโรยเข้าใจไหมเข้าใจคำนี้มานี่เป็นคำอุทานเลยฮ่าโรย
ค่ะ
คืออะไรมัน
แปลว่าอะไร
happy จังเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าให้ไม่ไม่ทีลองพูดซิมันแปลว่าอะไรฮ่าโรยอะแปลว่าอะไร
ฮาโรยแปลว่าอะไร
ฮาฮารอยคือเหมือนแบบ เฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันคือแบบมันคือ moment ของฮาโลย
โอ้ยอะไรกันโว้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันอะไรนักอะไรหนา
เออ ใช่
อ๋อ
อย่างเงี้ย
โอเคผมนึกว่าอร่อย
นึกออกปะแต่ว่าจริงๆคือพี่หอมพี่เผือกแบบพูดพูดไปแบบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ก็อวยพรแล้วกันนะคะขอให้แบบคุณทีแบบ
เออ อืมอืมอืม
ค่ะ
มีความสุขมากๆเลย
น่ารักมาก
เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ถามเลย
ค่ะ
ว่า
อยากให้
ค่ะมา
ว่า
พี่ๆช่วยอวยพรนะคะคือว่าทีเนี่ยเพิ่งไปทำ
นะ
ไอ ยู ไอ มาค่ะ
อ๋อ
เหมือนเป็นการฉีดเชื้อให้
ฉีดเชื้อ
ให้ให้มีลูกอะค่ะ
ครับครับครับ
ใช่คือตอนนี้ฉีดฉีดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วยังต้องลุ้นอีกอาทิตย์หนึ่งว่าเขาจะมาอยู่กับเราหรือเปล่าอยากให้พี่ๆช่วย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อวยพรให้ให้สำเร็จสักทีเพราะว่าพยายามมาปีกว่าแล้วอะค่ะ
โห
อุ้ยคืนนี้จะสวดมนต์ให้เลยจะภาวนาให้เลย
อืม อืมอืม
ค่ะ
จะแบบ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ว่าขอให้น้องทีมีมีน้องนะคะขอให้ เอ่อนี่คือสิ่งที่เป็นของขวัญจากพระเจ้าขอให้เรา
ใช่
อืม
ได้รับนะ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เคยผ่านสถานการณ์แบบคุณทีมา ไอ ยู ไอ หลายรอบมากเลยครับ
ใช่ใช่เพราะตอนแรกอะคุยกับแฟนอะพาให้แฟนเขาไปดูซามูไรพ่อลูกอ่อนที่พี่เผือกพี่อาร์ตโท
อ่า อ่าใช่ใช่
อืมอืม
ไปเก็บ
ครับ
อืม
เชื้ออสุจิกับพี่โอ๊ตอะค่ะเขาถึงเขาถึงยอมมาทำกับเราแบบ
ใช่ครับ
อืม
จริงจังครั้งนี้
อ่าก็ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็
อื ม
ผมเองก็เคยผ่านทั้งความผิดหวังแล้วก็วันหนึ่งผมก็กลายเป็นคนที่สมหวังได้มีลูกเพราะฉะนั้นคุณทีครับมันเป็นก้าวแรกที่ดีครับที่ทั้งสองคนอ่าเห็นตรงกันว่าเราลองขยับวิธีการเพิ่มขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยขอให้สมหวังโดยเร็วครับขอให้มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จังหวะมันเป็นของเราขอให้ฟ้าประทานจังหวะนั้นมาให้คุณทีครับ
ขอให้คุณทีนะคะสมหวังโดยเร็วเลย
ครับ
นะคะแล้วก็มีความสุขมากๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะอุทานไปแล้วก็ที่เหลือให้คุณทีมี
ค่ะ
moment ที่สวยงามที่สุดในงานมันแต่งนะพอวันแต่งปุ๊บ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นเพลงอะไรหรือมันจะไม่มี
อืมจริง
ค่ะ
เพลงที
อืม
จริงจริงอืม
ฟังพี่นะ เผลอๆฝนมันตกใส่เพลงดับหมด
ค่ะ
moment นั้นเรากับสามี
อืม
ยังสามารถสร้างบทเพลงที่เราได้ยินกันแค่สองคนนาที
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ